ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกม้าเกี่ยวกับการขี่ การฝึกหัดแรกนี้เป็นการหยุดโดยใช้สายบังเหียนเส้นเดียวเป็นหนึ่งในการฝึกหัดที่สำคัญที่สุดที่ผมสอนม้า ม้านั้นต้องสามารถเดินวิ่งเรียบหรือวิ่งขยโยกได้ตามที่เราสั่ง แล้วเมื่อเรายื่นมือของเราลงแล้วก็ดึงสายบังเหียนด้วยแรงที่น้อยที่สุดม้านั้นก็ยอมต่อเราแล้วก็หันตามเรานี่จะพัฒนาการเลี้ยวในอนาคตเป็นเบื้องต้นของการสอนการเลี้ยวแล้วก็การควบคุม ทำไมถึงต้องใช้สายบังเหียนเส้นเดียวเพราะว่าปกติแล้วเมื่อเราดึงสายบังเหียนสองข้าง ม้านั้นสามารถดึงต้านเราได้ง่าย แล้วเมื่อเจอสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นม้านั้นตกใจหรือว่าม้าไม่ฟังม้าดื้อม้านั้นสามารถฝืนเราแล้วก็วิ่งต่อไปข้างหน้าได้แล้วไม่ว่าเราจะแข็งแรงแค่ไหนเราก็ไม่สามารถหยุดมันได้ แต่เมื่อเราดึงสายบังเหียนเส้นเดียวมันจะบังคับม้าให้โก่งคอเข้ามาแล้วก็แกว่งขาหลังออกขาหลังนั้นก็เป็นพลังของม้าดังนั้นเมื่อม้าแกว่งขาหลังอยู่มันไม่สามารถไปไหนได้ไม่สามารถพยศได้หรือว่าบักได้การฝึกหัดนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนเบรกฉุกเฉินที่เราสามารถใช้เมื่อเรารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือว่าม้านั้นตกใจหรือว่าอะไรต่างๆเราสามารถหยุดม้าได้ทันที การฝึกหัดนี้นะครับเรียกว่า bending หรือว่าการเดินโค้งตัว ม้านั้นต้องสามารถเดินเป็นวงกลมเล็กๆรอบขาด้านในของเรา โดยที่ไม่ดึงต่อต้านสายบังเหียนของเราเลยม้านั้นจะต้องนุ่มนวลแล้วก็โค้งตัวตั้งแต่หัวจรดหางการฝึกหัดนี้จะสอนให้ม้านั้นอ่อนตัวลงทำให้ม้านุ่มมากขึ้นและจะทำให้เราสามารถควบคุมม้าได้ดีมากขึ้นม้าส่วนมากเมื่อเราดึงสายบังเหียนมันจะดึงต้านเรา เมื่อเราพยายามจะเลี้ยวหรือว่าทำอะไรต่างๆ การฝึกหัดนี้จะแก้ปัญหาตรงนั้น นี่เป็นการฝึกหัดที่สำคัญมากที่ผมสอนมาทุกตัว ต่อไปนี้นะครับก็จะฝึกม้าให้ collect หรือว่าเก็บหัว มันนั้นจะต้องยอมเก็บหัวของมันเข้า เมื่อเราดึงสายบังเหียนอย่างเบาๆ ถ้าเกิดม้านั้นไม่เรียนรู้ที่จะเก็บหัว แล้วก็ฟังสายบังเหียนของเรา เราก็จะไม่สามารถสอนการฝึกหัดขั้นสูงๆได้ collection ที่แท้จริงก็เหมือนกับการที่เราขับขาหลังของม้ามาด้านหน้าของม้า ขั้นตอนแรกในการสอนม้าทำสิ่งนี้ คือการสอนม้าในขณะที่มันยืนอยู่นิ่งๆก่อน ต่อไปนี้นะครับผมก็จะสอนม้าให้ถอยหลัง คือเมื่อผมดึงสายบังเหียนสองข้างแล้วก็ถ่ายน้ำหนักลงไปที่ด้านหลังของอานม้า ม้านั้นต้องถอยหลังอย่างรวดเร็วไม่ใช่อย่างเอื่อยเฉื่อย การถอยหลังนั้นต้องนุ่มนวลม้าต้องยอมเก็บหัวเข้ามาแล้วก็ไม่ดึงสายบังเหียนของเรา ม้านั้นต้องถอยอย่างมีพลัง ไม่ใช่อย่างเอื่อยเฉื่อย หลังจากนั้นนะครับผมก็จะสอนม้าให้หยุดแล้วก็ถอยหลัง การฝึกหัดนี้สำคัญมาก เพราะว่าม้าส่วนมากเมื่อเราพยายามที่จะหยุด ม้านั้นจะหยุดแต่ว่าจะดึงสายบังเหียนของเรา ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ม้าที่ดีนั้นควรหยุดแล้วก็อ่อน ยอมต่อสายบังเหียนของเราเก็บหัว แล้วก็ถอยหลัง นี่จะแก้ปัญหามาที่ไม่อยากจะหยุดแล้วก็เมื่อเราดึงสายบังเหียนสองข้างยังเดินไปข้างหน้าอยู่ เมื่อม้าหยุดนั้นม้าจะไม่ดึงสายบังเหียนของเราเลย ม้าต้องหยุดแล้วก็เก็บหัวทันที